สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานกับบอยรถบ้านเพชรบุรี YouTube นะครับ วันนี้เซลบูมบอยรถบ้านนะครับ ประจำอยู่สาขาชำก็จะมาแนะนำเจ้า BMW R34 Series 5 คันนี้เลยครับ จะสายจอดสายเก็บหรือสายใช้งานนี่ก็หาไปใช้ได้เลย ด้วยราคาและคุณภาพนี่ อย่างนี้เลยครับสุดยอด แล้วมาดูด้านหน้ากันเลย เป็นไฟนะครับ ไฟนี่เขาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ สีขาวสวยๆถึงจะเป็นรถรุ่นพ่อแต่ว่าโอ้โหอย่างแบบเท่ที่สุดเลยครับ ดูครับดำๆดุๆนี่ดูชุดสีก่อนครับ ชุดสีนี่แทบไม่มีริ้วรอยเลยครับ ชุดสีสีดำดูครับแม็ก17ครับ พร้อมจัดทรง โหลดมาให้พอดีซุ้มครับ นี่ครับเป็นแบบออกแนวแบบสปอร์ตเลยครับคันนี้สปอร์ตสุดๆ ถึงจะรถปีเก่าแต่ว่าน่าใช้งานมากครับสภาพสุดยอด ดูภายในกันหน่อยครับ นี่ครับภายในนี่ เดิมๆนะครับ เบาะหนังเดิมๆมีริ้วรอยนิดหน่อยการใช้งาน แต่ว่ายังเป็นของเดิมของ BM ตรงรุ่น นี่ครับเบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้านี่เราปรับได้ปกตินะครับ นี่ครับขึ้นลง หน้าหลังปรับได้ปกติเลยครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวก่อนพาไปดูด้านในนะครับ ผมพาไปดูด้านหลังและรอบคันก่อน ดูครับชุดสีเขานี่ไม่มีริ้วรอยเลย ถึงจะเป็นรถปีเก่าแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลมาดีมาก นี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อย นี่ครับ ถึงจะเก่าแต่นี่ครับยางอะไหล่ครับ ภูมิใจนำเสนอ ตรงรุ่น BMW พร้อมนี่ครับดูเครื่องมือแม่แรง ป้ายฉุกเฉิน มีพร้อมครับนี่ครับ ผมบอกแล้วคันนี้พลาดไม่ได้ เจ้าของเก่าเขาดูแลมาอย่างดีครับ จะสายเก็บสายคลาสสิกหรือสายใช้งาน มาเลยครับที่บอยรถบ้านคันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในต่อกันเลย ความสมบูรณ์เนี่ยการใช้งานว่าเขาใช้งานยังไง อะไรยังไงรักษาดีจริงไหมอย่างที่ผมบอกไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องเกียร์เนี่ยดีจริงไหมรถ 27 ปีสตาร์ทขอทีเดียวติดเลย โอ้โหเป็นไงล่ะครับ เครื่องนี้แน่นๆผมเหยียบให้ดู แน่นที่สุดครับ นี่เครื่องเสียงนี่เปลี่ยนมาให้แล้วครับแอร์เย็นเจี๊ยบ สบายเลยครับ นี่มีนาฬิกาให้ด้วยครับนาฬิกาที่คอนโซลครับ ปรับแอร์ปรับอุณหภูมิได้ปกตินะครับดูครับ ระบบไฟรับประกันว่าใช้งานได้ ทุกอย่าง นี่นะครับสำหรับเดี๋ยวเผื่อว่าใครนำใช้งานหาที่ปรับกระจกไม่เจอนี่นะครับนี่ปรับกระจก ตรงคอนโซลกลางนี่ครับปรับกระจกได้เลยนี่ครับ4ประตูครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ นี่ครับ ปกติเลยครับนี่ กระจกใช้งานปกตินะครับระบบไฟเรา ดีมาก นี่ครับแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานเป็นเกียร์ออโต้ปกติเลยนะครับ นี่เบาะหนังเดิมๆของ BM เลยนะครับเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครับนี่ ครับ เป็นไงครับ นี่นะครับแล้วดูรถ27ปีคอนโซลหน้าหุ้มหนัง โอ้โหดูครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยครับดู นี่แต่งด้วยนี่คาร์บอนด้วยครับเป็นคาร์บอน โอ้คันนี้ครบเครื่องครับระบบไฟนี่เรือนไมล์แท้ครับเรือนไมล์แท้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่นะครับถึงจะเก่าแต่ดูนี่มีแอร์หลัง ผู้โดยสารด้านหลังนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนจะอะไรเลยครับเพราะมีแอร์นี่ครับปรับกันได้เลยครับนั่งกันสองท่าน พร้อมที่วางแขนนั่งสบายนะครับดู ขนาดตัวผมใหญ่ๆนี่ยังนั่งแบบมันนั่งสบายอ่ะกระจกนี่ครับกระจกปกตินะครับระบบไฟผมนี่กระจกปรับได้ปกติเลยนี่ ผมบอกเลยถึงจะปีเก่าอ่ะแต่ว่าคันนี้ก็คันหนึ่งที่กิ๊บอ่ะนี่ครับเก็บของไม่มีหักไม่มีอะไรครับปกติ เบาะก็นี่เลยครับ มีรอยการใช้งานนิดหน่อยแต่เป็นเดิมแน่นอนตรงรุ่นแน่นอนครับนี่ มีรอยการใช้งานนิดหน่อยแต่เป็นหนังแท้เลยของเขาเลย นี่เดี๋ยวผมพามาดูหัวใจสำคัญของรถคันนี้กันเลยเครื่องเดิมๆนี่ สวยนี่ครับเครื่องเดิมๆครับ เป็น6สูบนะครับ 2,500 ซีซี189 แรงม้าเดิมๆเลยครับ นี่ หรือพี่ๆท่านใดสนใจเนี่ย จะนำไปเก็บไปแต่งเพิ่มโมเพิ่มได้หมดครับ คันนี้ไม่มีเครื่องไหลนะครับไม่มีไหลไม่มีเยิ้มไม่มีย้อย แห้งๆกันเลยเครื่องยนต์ดีมาก ก็บุมพาดูขนาดนี้ทั้งคันขนาดนี้แล้ว ทุกคนคงอยากรู้ราคาเจ้า BMW R34 Series 5 ปี 1993 คันนี้แล้วใช่ไหมครับ คันนี้นะครับบอยรถบ้านจัดให้สุดพิเศษ ลูกค้ากำเงินมาเลย 199,000 บาทเท่านั้นคันนี้เอารถไปใช้งานได้เลย จะเอาไปสายเก็บสายจอดหรือใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า BMW ตัวนี้จะติดต่อทางร้านบอยรถบ้านโดยตรงหรือติดต่อบูมบอยรถบ้านประจำสาขาชะอำโดยตรงเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้ติดต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็บูมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมีรถอะไรสวยๆจ๊าบๆเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวบูมจะพามาแนะนำแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ